แต่ว่าข้อดีนะครับผมเมื่อคุณใส่มือคู่กับโล่นะครับผมอันนี้เนี่ยแค่บวก0เลยนะไม่ต้องตีบวกอะไรเลยนะครับผมคุณจะได้ Double Attack Level 10 ทันทีและได้ PD 2 หน่วยทันทีเช่นกันนะครับผม 6,300 นะครับผมคีเบิ้ล 12,000 นะครับผมแปลงเสือปุ๊บขึ้นเป็น 15,000 นะครับผม กระตุกจิตกระชากใจกันเลยทีเดียวนะฮะ สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะจะมารีวิว Shadow ของ Whitesmith 2 นะครับผมซึ่งเป็น Shadow สุดยอดแล้วของสาย Critical นะครับผมบอกเลยว่าโหดที่สุดเท่าที่ Critical มีมาแล้วนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับ Tape2.com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ มีทั้งแบบบัตรเติมเงินและเติมผ่าน UID ทั้งเกม PC และมือถือ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สำหรับ Shadow Whitesmith 2 นะครับผมมันเป็น Shadow จาก Battle Pass นะครับผมน่าจะเป็น Battle Pass 3 มั้งซีซั่น3นะครับผมซึ่งมันเนี่ยประกอบด้วย Shadow มือกับ Shadow โล่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันทีละอันแล้วกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยมีวิธีการไปเอา Shadow นี้ด้วยนะครับผมใครที่อยากเล่น BS สายคีเนี่ยไม่ควรพลาดนะครับเริ่มกันที่ Shadow ส่วนมือก่อนแล้วกันนะครับผม Shadow ส่วนมือเนี่ย ง่ายๆเลยนะครับผมโกงตั้งแต่บวก0เลยนะครับก็คือใส่เข้ามาปุ๊บเพิ่ม damage ตีใกล้ 20% นะครับผม ซึ่งตัว damage ตีใกล้อันเนี้ยจริงๆแล้วมันนับหมดนะครับผมตั้งแต่ตีธรรมดาตี cri skill รถเข็นทุบซึ่งก็ได้ด้วยนะครับผม 20% ตรงนี้นะฮะแล้วก็เมื่อตีบวกนะครับผมทุกๆ1อัปเกรดนะครับจะได้ APD 2% Cri Rate 5 หน่วย Cri Damage 5 หน่วยนะครับผมอย่างเช่น Shadow อันนี้เนี่ยเป็นมือบวก4ใช่ไหมบวก4เนี่ยก็จะได้ APD 8% นะครับผม Cri Rate 20% แล้วก็ Cri Damage 20% นะฮะโหดมากนะครับผม เหมือนได้ paper มา1ใบอะแถมได้ Cri Rate อีก20อะโคตรโหดนะครับผมปั๊ม Cri Rate กันง่ายมากนะฮะต่อมานะครับผมก็คือส่วนโล่นะครับผมส่วนโล่นะครับผมทุกๆ1อัปเกรดนะครับผมเมื่อเราใช้ skill World Point Perfection ก็คือ skill นี้นะครับผมคุณจะได้ Cri Rate 2 หน่วยทุกๆการอัปเกรดนะครับสมมุติโล่นี้บวก4นะครับผมคุณจะได้ Cri Rate 8 หน่วย 55 วินาทีนะฮะเมื่ออัปเกรดถึงบวก7นะครับผมคุณจะได้ Cri Damage อีก20อัปเกรดถึงบวก9ได้ Cri Damage อีก20นะครับผมแต่ว่าก็นั่นแหละไปสุดอ่ะมันคือบวก9นะครับดีที่สุดก็ได้ Cri Rate ไปแบบบึ้มๆ 40% นะฮะ จุกๆแต่ว่าตอนนี้งบหมดยังไม่มีตังตีบวกนะครับผมก็เลยใส่บวก0ไว้ก่อน แต่ว่าข้อดีนะครับผมเมื่อคุณใส่มือคู่กับโล่นะครับผมอันนี้เนี่ยแค่บวก0เลยนะไม่ต้องตีบวกอะไรเลยนะครับผมคุณจะได้ Double Attack Level 10 ทันทีและได้ PD 2 หน่วยทันทีเช่นกันนะครับผมอันนี้แหละทำให้ BS สายคีเนี่ยเล่นง่ายขึ้นเพราะสมัยก่อนเนี่ยเรามีก็แค่เต็มที่ก็คือหมวกงูใช่ไหม Double Attack Level 5 โอกาส 20% 25% นะครับผมแต่ว่า ใส่ Shadow คู่นี้มาปุ๊บ Double Attack Level 10 เท่าโจรเลยนะครับผมคุณก็จะได้โอกาส cri เบิ้ล 50% นะครับ APD บวก2ด้วยโหดๆเลยนะครับผมปั๊ม APD ง่ายด้วยนะฮะยังไม่พอนะครับผมเนื่องจากมันเป็น Shadow Set ไงนะครับผมถ้าคุณใส่ Merchant 2อัน Blacksmith 2อัน Whitesmith 2อันเนี่ยคุณจะได้ All Status 10เพิ่มเลือดเพิ่ม HP 5% แล้วก็เจาะเกราะมอนทั่วไป 50% นะครับซึ่งเวลาใส่ครบเซตเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ก็คือ Shadow Merchant ที่เป็นประดับ 2 อันนะครับผม Shadow Blacksmith ที่เป็นรองเท้ากับเสื้ออีก 2 อันนะครับแบบนี้อันนี้คือครบเซตได้เจาะเกราะ 50% กับมอนธรรมดานะบอสไม่นับนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยโอ้โหตีมอนเนี่ยสบายนะครับผมเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าแต่ละอันเนี่ยมันแรงแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวผมเอาแบบดิบๆก่อนแล้วกันไม่เอา Shadow Set นะครับผม เริ่มกันที่ Shadow มือกันก่อนนะครับผมมือเนี่ย ใส่บวก4 Cri Damage บวก 20% Cri Rate บวก5นะครับผมตอนนี้นะครับ FPD 188นะครับผมใส่ปุ๊บ FPD บวก8เปอร์จาก188ขึ้นเป็น189นะครับแล้วก็ดู Cri Rate Cri Rate จาก25เนี่ยขึ้นเป็น 45% ก็คือบวกมา20จากการบวก4นะครับผม ส่วน Cri Damage เดี๋ยวเราลองดูนะครับผมอันนี้ยังไม่ใส่นะครับผม กด Perfection เข้าไป Cri อยู่ที่ 4,629 4,669 นะครับผม นี่ 4,669 นะครับผม โอเคแล้วก็ใส่ Shadow เข้าไปนะครับผม Cri Damage บวก20กด Power Touch แป๊บ ปรับ จาก 4,000 เมื่อกี้นะครับผมขึ้นเป็น 6,371 นะครับผมก็ damage บวกขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะจาก 4,000 เนี่ยโดดขึ้นมาเป็น 6,000 เลยนะครับผมเกือบโอ้โหเยอะอะ <laughs> เยอะเกินนะฮะ 4,669 นะครับผมขึ้นมาเป็น 6,371 นะครับผมนี่เป็นยังไงยังโหดนะฮะต่อมา Shadow Ro นะครับผมคือ Shadow Ro เนี่ยของผมมันไม่ได้ตีบวกใช่ไหมดังนั้นความสามารถไอ้ตรงแต่บวก0จนถึงบวก7เนี่ยไม่มีอะไรเลยเพราะว่าเราไม่ได้ตีบวกมาแต่ว่าเราจะได้ตรงนี้ครับผมก็คือใส่คู่มือโล่ได้ Double Attack Level 10 FD บวก2นะครับผมเดี๋ยวใส่ให้ดูตอนนี้ FD 189 ใช่ไหมเดี๋ยวผมถอดปีกออกแล้วกันจะได้เหลือ188นะครับผม188ใส่โล่เข้าไปปั๊บเห็นไหมบวก2ตรงๆเป็น190เลยนะครับผม แล้วก็ skill มาแล้ว Double Attack Level 10นะครับผมแล้วเดี๋ยวตีให้ดูนะครับผม ปึ๊บ นี่ 6,300 นะครับผม cri เบิ้ล 12,000 นะครับผมแปลงเสือปุ๊บขึ้นเป็น 15,000 นะครับผม กระตุกจิตกระชากใจกันเลยทีเดียวนะฮะคุณดูดิครับเสือตะปบไป 15,000 นะครับผมที่คุณเห็นอยู่นี่ยังไม่ได้เคลือบนะครับผมเดี๋ยวเคลือบให้ดู กดปุ๊บเคลือบไป สับเป็นไงล่ะ 17,000 17,000 เข้าไปนะครับ cri เบิ้ล 17,000 นะฮะ สะใจวัยรุ่นไหมครับผมวัยรุ่นนักคิของเรานะฮะ โหแปลงเสือขึ้นมานี่ 21,000 นะครับผมขึ้นมา 4,000 ของเขาดีจริงๆนะฮะ โอเคต่อมาเดี๋ยวใส่ Shadow BS ครบเซตให้ดูนะครับผมนี้ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ครบเซตแล้วนะครับผมก็คือได้ All Status 10นี่เห็นไหมจากบวก21เนี่ยก็กลายเป็นขึ้นบวก31นะครับผม ก็เพิ่มค่อนข้างเยอะอยู่ได้มา10หน่วยแล้วก็เพิ่มเลือดด้วยนะฮะแล้วก็มีเจาะเกราะแต่ว่าไข่มันไม่มีเกราะอยู่แล้วดังนั้นมันก็เลยอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวตีให้ดูนะครับผม ปึ๊บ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 เป็นไง 19,000 จากเมื่อกี้ 17,000 ได้ไหมขึ้นเป็น 19,000 แล้วใส่ครบเซตนะครับผม แรงๆเลยนะฮะ แปลงเสือเข้าไป 23,000 นะครับผมโอ้โหสุดในรุ่นนะครับผม เป็นไงก็เริ่มแบบขวัญใจสายคีเรานะครับผมเริ่มน้ำหูน้ำตาไหลแล้วนะครับผมเห็น damage แล้วแบบBS คีมันมานะครับผมเห็นแล้วก็อยากเล่นใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวพาไปดูวิธีการรับ Shadow แล้วกันนะครับผม Shadow นี้มันเป็น Shadow Battle Pass เก่าซึ่งมันไม่มี quest แล้วแต่คุณซื้อได้นะครับผมวิธีการซื้อเนี่ยเราต้องไปที่ พอนเทล่าก่อนนะครับเมื่อมาถึงพอนเทล่านะครับผมขึ้นมาที่ก่อนคาฟ้าด้านบนนะครับผมตรงที่เป็นโซนพวกทำ Battle Pass นี่แหละนะครับผมคุณจะเจอแมวชื่อเซอร์ไอแซคนะครับผม เลือกคุยแล้วก็เลือก Battle Pass 3นะครับ Shadow 2เนี่ยมันจะอยู่ Battle Pass 3ส่วน Shadow 1จะอยู่ Battle Pass 2มั้งนะครับผมน่าจะเป็น Battle Pass 2เราก็หา Shadow Whitesmith เลยนะครับอยู่นี่ส่วนมือ Shadow Whitesmith ส่วนมือกับส่วนโล่นะครับผมซึ่งราคาของ Shadow เนี่ยอยู่ที่ 3,000 เหรียญเขียว ราคาเหรียญเขียวตอนนี้ที่อัดคลิปอยู่นะครับผมอยู่ที่ประมาณ 10K นะครับผมอันนี้เลยประมาณ 10K นะครับผมตีกลมๆนะ คุณจะเสียค่า Shadow 1 ชิ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30M นิดๆ 31 อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมตามราคาเหรียญเขียวเพราะมันใช้ 3,000 อ่ะคุณก็เอาเนี่ย 10,000 คูณ 3,000 เหรียญก็ตกประมาณ 30M บวกลบนิดหน่อยแล้วแต่ราคาเหรียญว่าคุณเจอเท่าไหร่มานะครับผม2อัน 60M นะครับก็บอกได้เลยว่าราคาไม่ได้ถูกแต่แรงสะใจแน่นอนนะครับผมซึ่งตรงนี้แหละด้วยความที่เรามี cri rate สูงนะครับผมเนี่ยเห็นไหม ถ้าคุณบวกเยอะๆหน่อยเอาสักแบบใช้ตัวเนี้ย ใช้ไฮอิลูเนียมเนี่ยพยายามเคาะให้ถึง7อย่างเงี้ยถ้า7เนี่ยคุณจะได้7535และถ้าโล่อีกเช่นกันนะครับผมโล่เนี่ยถ้าไหวก็เอาบวก7ก็ได้นะครับผมบวก9ผมว่ามัน ตึงไปหน่อยนะครับผม แต่เอาสุดมันก็ต้องบวก9แหละแต่เรางบน้อย7ก็ตึงๆแล้วนะครับผมก็หมดเยอะแล้วนะฮะ บวก7เนี่ยคุณจะได้ cri rate อีก14หน่วยนะครับผม35บวก14อ่ะ49แล้วนะครับผม 49% นะครับสำหรับ cri rate นะฮะ คุณก็ไปหาอย่างอื่นมาใส่เพิ่มเอาได้นะครับผมไอตัวเพิ่ม cri rate ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยนะฮะโอเคครับทั้งหมดนี้นะครับผมก็เป็นรีวิว Shadow Whitesmith 2 นะครับผมซึ่งเป็น Shadow สำหรับ MS Whitesmith เนี่ยสาย Critical นะครับผมใส่สุดนะฮะจริงๆเนี่ยถ้าแบบงบสุลต่านหน่อยนะเห็นเขาสับกันทีแบบ 3-4 แสนนะครับคีเปิลนะ 3-4 แสนนะครับผมโคตรตึงนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมตัว Shadow เนี่ยถ้าเราตีบวกถึงบวก7นะครับมาคุยกับเซอร์ไอแซคแล้วเลือกไปเล่น part 1นะครับผม คุณจะสามารถใช้กล่อง option ได้นะครับผมอันนี้ใช้500เหรียญเขียวนะครับ คุณจะ option ให้ตัว Shadow ของเราได้นะครับผมแต่ว่าบวก7บวก9แล้วก็บวก11ซึ่งบวก11เนี่ยตีนอกกิจมันแทบจะเป็นไปไม่ได้นะครับผมดังนั้นเนี่ย7ก็ตึงๆแล้วเอาแค่นี้พอก็ได้นะครับผม500เหรียญเขียวเอาไปสุ่มเล่นนะฮะก็จบกันไปกับการรีวิวนะครับบอกได้เลยว่าโหดมากใครที่เล่น BS สาย cri เนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับผม cri rate เพิ่มง่าย cri damage ขึ้นสูงนะครับผม damage หนักมากนะฮะ สำหรับใครที่อยากได้บิวของ MS สาย cri นะครับผมก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะครับผมถ้ามีคนสนใจเยอะเนี่ยเดี๋ยวเราก็มานั่งทำให้นะครับตอนนี้กำลังแบบลองหาของนู่นนี่นั่นอยู่จะได้ปั๊ม damage แรงๆตอนนี้นี่คือแบบสับไปยังหมื่นกว่าๆอยู่เลยนะครับอยากให้มันแรงกว่านี้นะฮะมันยังไปได้อีกนะครับผมของเรายังไม่เยอะไงนะฮะ อ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผม20 บาท 50 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ